สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมินบารยองจะพาทุกคนมาดูอุทาหรณ์การฝึกขึ้นบาร์คู่ระดับกลางนะครับ จริงๆก็ไม่ใช่แค่ระดับกลางนะครับ ระดับสูงก็อันตรายเหมือนกันนะครับ ถ้าฝึกขึ้นโดยที่ตัวเราไม่มีพื้นฐานไม่รู้จักเทคนิคการฝึกหกสูง หรือไม่เคยฝึกหกสูงเลยนะครับ ถ้ามาฝึกขึ้นหกสูงบนบาร์ระดับสูงแบบนี้ก็ถือว่าอันตรายนะครับ ก็น้องคนแรกก็จะเหมือนหลายๆคนนะครับที่โชคดีอาจจะมีแค่เจ็บขาเจ็บหลังเจ็บอะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูน้องคนที่สองนะครับ สังเกตหัวไหล่ของน้องทั้งสองคนไว้นะครับ แล้วก็จำไว้นะครับ ว่าหัวไหล่เขาอยู่ระดับเดียวกับมือนะครับ เดี๋ยวเราจะมาบอกอีกทีว่ามันมันมีเหตุผลอะไรนะครับ ผมบอกเลยว่าสำคัญมากๆ น้องคนแรกนะครับ ก็โชคดีตรงที่ว่าติดโต๊ะนะครับ แต่น้องคนที่สองนี่จะลงแบบหงายหลังลงเลยนะครับ ก็คือหลังฟาดพื้นนะครับขนาด safe แล้วนะครับ ก็เอาเบาะมาวางไว้ แต่ก็ไม่วายขาไปฟาดพื้นปูนนะครับ ก็ทำให้บาดเจ็บถึงขั้นเข้าเฝือกรักษาตัวเองถึง หก เดือนกันเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้ก็ต้องจำเป็นบทเรียนนะครับสำหรับคนที่อยากฝึกหกสูงโดยที่ไม่รู้พื้นฐานหรือว่าไม่รู้เทคนิคการฝึกนะครับ และต้องขอบคุณน้องๆทั้งสองคนมากๆนะครับ ที่ยอมให้เราเอาคลิปมาทำเป็นบทเรียนแนะนำให้กับคนอื่นๆนะครับ ก่อนที่จะไปฝึกขึ้นบาร์สูงนะครับ มาดูระดับความยากของท่าฝึกหกสูงก่อนครับ ก็สำหรับหกสูงธรรมดานะครับ ที่เกร็งตัวขึ้นไปแบบนี้ สมมุติว่าผมให้คะแนนความยากมันอยู่ที่สามดาวนะครับแล้วท่าที่สองนะครับก็เป็นการเกร็งตัวขึ้นไปหกสูงแล้วก็วิดพื้นนะครับวิดพื้นลองสังเกตหัวไหล่ดูนะครับ หัวไหล่จะอยู่ระดับเดียวกับศอกนะครับ แบบนี้ผมจะให้ระดับความยากนะครับอยู่ที่หกดาว ส่วนมากสำหรับคนที่ฝึกหกสูงได้ในระดับหนึ่งก็จะวิดพื้นอยู่ระดับนี้นะครับท่าที่สามผมจะให้ระดับความยากอยู่ที่เก้าดาวนะครับ เก้าถึงสิบ ดาวเลยมันอยู่ที่ความลึกนะครับ ก็สังเกตดูหัวไหล่นะครับ จะลงไปอยู่ระดับเดียวกับมือหรือว่าระดับบาร์เลยอันนี้ก็จะหาคนทำได้น้อยมากๆนะครับสำหรับคนที่ฝึกวิดพื้นหัวไหล่ลงไประดับมือหรือระดับเดียวกับบาร์ก็ดูผมนะครับ ผมนี่ยังหนักหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมการฝึกหกสูงวิดพื้นเนี่ยมันถึงยากกว่าการฝึกหกสูงแบบธรรมดานะครับ ขออธิบายสั้นๆเลยนะครับว่าการฝึกหกสูงเนี่ยมันคือการฝึกคุมตัวหรือฝึกจัดระเบียบร่างกายนะครับ เพื่อให้ตัวของเรานะครับอยู่ในเหลี่ยมที่ตรงที่สุดนะครับ โดยใช้ร่างกายของเราเนี่ยแหละครับเป็นตัวบังคับไม่ว่าจะเป็นแขนต้องคอยยืดให้ตรงสะบักไหล่ต้องคอยเกร็งตัวให้ตรงให้ยืด หรือแม้แต่เอวนะครับหรือแกนลำตัวของเราหรือว่าขาเนี่ยต้องคอยเกร็งให้ชี้ฟ้าให้ตรง เพื่อไม่ให้ตัวหรือว่าหลังของเราแอ่นโยกซ้ายขวานะครับไอ้หลังแอ่นเนี่ยแหละครับเป็นเหตุผลที่ทำให้เราหงายหลังได้ แล้วพอคุณมาเริ่มฝึกเป็นหกสูงวิดพื้นนะครับไอสิ่งที่ผมพูดมาก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะเริ่มหนักเป็นสองเท่านะครับแล้วเราต้องฝึกในเรื่องทักษะของการจัดระเบียบร่างกายนะครับ ในตอนดันพื้นลงเนี่ยเพื่อให้มันขนาน สี่สิบห้า องศานะครับ มันเป็นเหตุผลที่จะทำให้เราไม่หงายหลัง แต่ก็ต้องแลกมาด้วยเวทน้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นแขนหรือว่าหัวไหล่นะครับ ต้องรับเวทน้ำหนักในการฝึกเนี่ยนะครับ ตอนเกร็งลงตัวขนาน สี่สิบห้า องศาและแกนลำตัวเนี่ยแหละครับสำคัญที่สุดนะครับเนี่ยช่วงตอนเกร็งขึ้นเนี่ยหลังเราจะแอนแล้วก็ต้องพยายามเกร็งลำตัวเพื่อไม่ให้หลังแอนแล้วก็เกร็งช่วงแกนลำตัวของเราชี้ฟ้าเนี่ยพอผมไม่ไหวเห็นไหมครับผมก็จะเริ่มกางขาเพื่อลดเวทลดน้ำหนัก ถ้าขาชิดมันจะหนักนะครับ ก็สำหรับสเต็ปแรกนะครับ คนที่อยากฝึกหกสูงบนบาร์คู่ได้เนี่ย ก่อนอื่นคุณก็ต้องทำหกสูงบนพื้นให้ได้ก่อนนะครับ มันเป็นการ confirm ว่าคุณมีพื้นฐานร่างกายที่สามารถคุมตัวเองให้ตั้งตรงขนานพื้นในท่า handstand หกสูงได้ครับ และเป็นความสูงที่ไม่มาก ถ้าเกิดอุบัติเหตุมาก็จะได้ไม่เกิดอันตรายที่ร้ายแรง คุณยังทำหกสูงไม่ได้ ผมแนะนำให้ไปฝึกตามลิงก์คลิปสอนหกสูงของเพจผมหรือใน YouTube ก็ได้นะครับ เพราะคลิปนี้ผมไม่ได้จะมาแนะนำคนที่กำลังฝึกหกสูงนะครับ แต่ว่าผมจะมาแนะนำคนที่ทำหกสูงได้แล้ว และต้องการต่อยอดไปฝึกบนบาร์คู่แบบปลอดภัยและ save ตัวเองที่สุด ในสเต็ปที่สองนะครับ ใครที่ฝึกหกสูงแล้วใช้ขาช่วยถีบ take ตัวเองขึ้นแบบนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะฝึกบนบาร์คู่สูงได้นะครับ เพราะบนบาร์คู่มันไม่มีพื้นให้เราช่วย take ตัว ใครที่ฝึกแบบนี้ก็ต้องกลับมาฝึกหกกบดันตัวขึ้นหกสูงโดยที่ไม่ใช้ขาในสเต็ปต่อไปก่อนนะครับ ในสเต็ปที่สามผมกำลังสาธิตท่าหกกบขึ้นหกสูง เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพว่ามันไม่มีการใช้ขาช่วยในการ take ตัวขึ้นจากพื้น เดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งครับ เริ่มจากหกกบให้ขาลอยจากพื้น แขนจะงอเล็กน้อยแต่หัวไหล่จะไม่ต่ำกว่าศอก หลังจากนั้นจะเริ่มเกร็งตัวและถีบขาชี้ฟ้า ช่วงสุดท้ายก็จะเป็นการจัดระเบียบร่างกายให้ตรง ก่อนที่จะงอขางอเข่าเพื่อเกร็งตัวลงมาในท่าเดิม แนะนำให้ฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะครับสำหรับมือใหม่ ต้องมั่นใจว่าในขณะที่คุณฝึกหกสูง แล้วคุณสามารถเกร็งตัวลงมาในท่าเดิมได้ ช่วงแรกผมอาจจะดูชิวๆนะครับ เดี๋ยวไปดูช่วงที่ผมหมดแรง มันก็จะเริ่มสั่นเริ่มโยกเห็นไหมครับทุกคน ลืมนะครับ เราต้องฝึกกับพื้นจนเราเริ่มมั่นใจว่าเราสามารถฝึกขึ้นหกสูงและเกร็งตัวลงได้อย่างสบายๆนะครับ ถ้าแรงไม่มากพอก็ไม่แนะนำให้ฝึกบนบาร์สูง เพราะมันได้ไม่คุ้มเสียจริงๆ สเต็ปที่สี่ผมจะมาแนะนำเทคนิคการฝึกสำหรับมือใหม่เล็กน้อยนะครับ ก็ลองสังเกตดูนะครับว่าผมจะยังไม่ฝึกขาชิดกันนะครับสำหรับมือใหม่ก็ให้ฝึกเริ่มจากกลางขาก่อน มันจะลด weight ลดน้ำหนักและช่วยทำให้คุณฝึกได้นานขึ้นนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำเป็นเทคนิคการฝึกขึ้นทีละสเต็ปอย่างละเอียดอีกทีนะครับเริ่มต้นจากการหกกบขาให้ลอยนะครับ แขนจะงอได้เล็กน้อยแต่หัวไหล่จะไม่เลยศอกเด็ดขาด หลังจากนั้นเราก็จะคุมเอว พยายามกางขาและเกร็งให้ตึงอย่าให้ขางอ สเต็ปนี้จะเป็นการฝึกทักษะการคุมตัวสเต็ปแรกก่อนที่เราจะยืดตัวให้ตรงแบบในคลิปนะครับต้องฝึกพัฒนาความแข็งแรงให้มากพอ สร้างความมั่นใจให้กับตัวเองมากพอว่าในขณะที่เราหมดแรง เรายังสามารถเกร็งตัวเองขึ้นหกสูงลงมาจบในท่าหกกบได้โดยที่ขาไม่แตะพื้นหรือขาไม่กระแทกพื้นแรง เพราะมันจะส่งผลเกี่ยวกับการฝึกบนบาร์ในอนาคต สเต็ปที่ห้าก็คือการฝึกบนบาร์คู่ต่ำสเต็ปการฝึกก็จะเหมือนบนพื้นทุกอย่างเลยนะครับการฝึกหกกบขึ้นหกสูงแค่สลับการวางมือกดพื้นเป็นการออกแรงบีบบาร์นะครับส่วนใครที่ฝึกหกสูงบนบาร์คู่ต่ำได้แล้วแต่ยัง take ตัวขึ้นหกสูงแบบนี้นะครับผมก็แนะนำให้กลับไปฝึกหกกบขึ้นหกสูงแบบนี้ก่อนนะครับเริ่มจากสเต็ปแรกเห็นไหมครับก็คือการเกร็งหกกบขาลอยแล้วก็ถีบขาขึ้นไปนะครับแล้วก็สเต็ปที่สองเราก็จะเริ่มเพิ่มสเต็ปหรือว่าเพิ่มทักษะนะครับไม่ว่าจะเป็นการกางขาการเกร็งตัวให้ตรงโดยที่หลังเราจะไม่แอนมากจนเกินไปนะครับพอเข้า take ที่สามเห็นไหมครับก็จะเริ่มไล่ยืดตัวให้มีเซมีเซเล็กน้อยนะครับก็เป็นธรรมดาครับตอนนี้ผมพยายามฝึกให้หมดแรงนะครับเพื่อให้ทุกคนเห็นภาพว่าตอนที่เราเป็นมือใหม่หรือตอนที่เราแรงตกนะครับสภาพมันจะเป็นยังไงเนี่ยผมยอมฝึกประมาณสิบกว่าเซตนะครับแต่ว่าถ่ายมาให้ดูแค่เซตเดียวทุกคนลองคิดดูนี่ครับก็ยืดขาตรงเห็นไหมครับก็ไล่สเต็ปไปเรื่อยๆไม่ใช่มาถึงกระโดดเก่งขึ้นเลยมันไม่มีใครทำได้ในครั้งเดียวนะครับเดิมครับพอเราฝึกแบบนี้จนเริ่มมั่นใจแล้วทีนี้ก็เป็นสเต็ปที่เราจะฝึกบนบาร์คู่ใหญ่แล้วแต่ว่าถ้าใครไม่มีบาร์คู่ต่ำแบบนั้นนะครับไอ้บาร์ที่พวกคุณตกกันเนี่ยแหละสามารถฝึกได้นะครับแต่จงจำไว้นะครับว่าการวางบาร์ชี้ลงแบบนี้นะจะไม่เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับจะเหมาะสำหรับสายแข็งนะครับเพราะว่าถ้าเราวางบาร์แบบนี้แล้วแล้วขึ้นหกสูงมันจะขึ้นง่ายมากนะครับเพราะเหลี่ยมมันจะทำให้เราหงายหลังได้ง่ายมากมุมนี้จะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการฝึกหกสูงตัวตรงมากกว่านะครับเพราะมันจะล็อกเหลี่ยม balance ได้ง่ายเนี่ยดูผมเห็นไหมผมตรงสวยเลยจริงๆไม่ได้เกี่ยวกับผมเลยเกี่ยวกับการวางมุมบาร์นะครับมันทำให้เราทำหกสูงได้ง่ายขึ้นไม่เหมาะสำหรับมือใหม่จำไว้ครับแต่อันนี้ครับคือการวางบาร์ต่ำโดยการให้บาร์งัดขึ้นในขณะที่เราฝึก take ตัวขึ้นหกสูงการฝึกหกสูงในท่านี้เนี่ยลองสังเกตดูแขนผมก่อนแขนผมไม่ตึงเห็นไหมมันจะทำให้เราฝึกหกสูงยากมากๆนะครับข้อดีของการวางบาร์งัดแบบนี้นะครับในขณะที่ฝึกหกกบขึ้นหกสูงมันจะไม่ทำให้คุณหงายหลังนะครับเพราะว่าการวางมือมันบังคับให้ตัวเราไม่สามารถแอนหลังได้ง่ายยกเว้นว่าตัวผู้ฝึกจะเกร็งแขนได้ตรงแล้วหรือหลังได้ตรงแล้วนะครับก็ในสเต็ปที่หกนะครับมันก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะขึ้นบาร์สูงสเต็ปนี้ก็จะไม่มีอะไรมากเราแค่ต้องรวบรวมความกล้านะครับแล้วก็ใช้ทักษะที่เราฝึกมาในสเต็ปที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยแหละรวบรวมความกล้าแล้วก็ฝึกขึ้นในสเต็ปที่หกถ้าคุณรู้สึกว่ามันเหวอหรือมันกลัวหรือมันไม่กล้านะครับให้พยายาม take ตัวเองขึ้นไปทีละสเต็ปไม่ต้องรีบร้อนแบบผมที่กำลังโชว์อยู่ในคลิปนะครับอันนี้พยายามฝึกให้หมดแรงอยู่นะครับแม้เซแล้วเซแล้วเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูด้วยเพราะมันสำคัญมากๆนะครับช่วงตอนหมดแรงเนี่ยคนที่ฝึกได้แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะเกิดอันตรายได้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตวิดพื้นอีกหนึ่งทีก่อนนะครับเพื่อให้แรงมันหมดไวๆนะครับก็เดี๋ยวมาสังเกตดูตอนลงเห็นไหมครับตัวมันจะพุ่งไปข้างหน้าเลยนี่แหละครับถ้าใครแรงไม่เหลือพอที่จะเก่งลงมาเป็นหกกบนะครับผมบอกเลยว่าพุ่งไปข้างหน้าได้นะครับไม่ใช่แค่หงายหลังอย่างเดียวนี่ครับก็ขอโชว์หกสูงแบบสวยๆให้ดูอีกสักทีนะครับแต่ก็หลังก็ยังไม่ตรงอยู่ดี อันนี้เป็นการยกตัวอย่างการฝึกขึ้นหกสูงแบบเหวี่ยงนะครับ จริงๆไม่เหมาะเลยนะครับสำหรับมือใหม่ที่จะฝึกขึ้นหกสูงเนี่ยการเหวี่ยงแบบนี้ถ้าไม่แข็งแรงจริงๆจะทำได้ยากจะรับน้ำหนักตัวยากจะคุม balance ยากมากๆนะครับแล้วก็จบลงไปแล้วครับเหลือช่วงสุดท้ายนะครับท้ายฝึกตามก็สังเกตช่วงหัวไหล่น้องนะครับหัวไหล่กับมือจะอยู่ระดับเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมจะท้าทุกคนฝึกดันตัวขึ้นหกสูงนะครับสำหรับคนที่ทำได้แล้วนะคนที่แข็งแรงคนที่ทำหกสูงได้แล้วหรือคนที่ฝึกวิดพื้นหกสูงอยู่เนี่ยนะครับให้ดันตัวขึ้นโดยที่หัวไหล่อยู่ระดับเดียวกับบาร์นะครับคุ้นคุ้นไหมครับเหมือนกับท่าที่ผมให้คะแนนความยากไว้ที่สิบดาวใช่แล้วครับใครที่กำลังคิดจะฝึกขึ้นหกสูงโดยที่หัวไหล่ต่ำกว่าศอกลงไปนะครับหรือหัวไหล่อยู่ระดับมือผมบอกเลยว่ายากกว่าที่คุณคิดจะฝึกหลายเท่านะครับมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดมันง่ายแค่ตอนตั้งตัวนะครับส่วนที่เหลือจะยากหมดเลยถ้าคุณตั้งตัวไม่ได้ก็จะโชคร้ายเหมือนน้องทั้งสองคนนี้นะครับยังไงก็ฝากเป็นอุทาหรณ์ในการฝึกด้วยแล้วก็ถ้าใครอยากฝึกก็ลองเอาเทคนิคที่ผมแนะนำในวันนี้ไปฝึกตามดูนะครับผมรับรองว่าไม่มีการหงายหลังแน่นอนโอเคช่วงสุดท้ายก็ขอให้ทุกคนฝึกอย่างปลอดภัยนะครับแล้วก็พยายาม save ตัวเองด้วยที่สำคัญที่สุดพื้นฐานร่างกายแข็งแรงคุณจะไม่มีอันตรายเกิดขึ้นขณะฝึกแน่นอนยังไงก็ให้ความสำคัญกับพื้นฐานกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับทุกคนลองไปฝึกตามกันด้วย